ค่ะ พบกับอาจารย์นัน Inspiration Podcast ท่านรู้หรือไม่คบเพื่อนผิดชีวิตพัง บางคน ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะอยู่ในสิ่งที่แวดล้อมที่ไม่ดี สิ่งแวดล้อมนั้นก็คือเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนที่เราคบ เพื่อนที่คุณคบอยู่นั้นนิสัยเป็นเช่นไร ชอบความหรือทำงานไปวันๆหนึ่ง หรือนั่งก๊งเหล้าไปวันๆหนึ่ง ไม่ไร้สาระหาสาระไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้องดูว่า สิ่งที่สำคัญนั้นยังมีอิทธิพลต่อความคิดของเรา ซึ่ง ไม่ว่า คนที่จะประสบความสำเร็จหรือคนที่ล้มเหลว ไม่ได้มีอิทธิพลต่อตัวเขา แต่ยังมีอิทธิพลต่อผู้อื่นที่อยู่ใกล้เคียง จะเป็นคนต้องการประสบความสำเร็จแบบไหนต้องอยู่ใกล้กับคนที่ประสบความสำเร็จแบบนั้น ดังนั้นสิ่งต้องระวังไม่ใช่แค่คนที่เราคบ ยังรวมไปถึงคนที่ให้คำแนะนำกับเราด้วย ถ้าสิ่งที่เรารับฟังเชื่อและทำตาม คือสิ่งที่นำไปสู่ความล้มเหลว ย่อมไม่ใช่ความผิดของคนที่แนะนำ แต่เป็นความผิดของเราเอง เราจะต้องนึกลึกเสมอว่า ความผิดนั้นเป็นที่เราก่อเกิดขึ้นมาเอง สรุปได้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จหรือคนล้มเหลวนั้น ไม่ได้มีอิทธิพล ต่อแค่นิสัยและพฤติกรรมของเรา แต่ที่สำคัญกว่านั้นยังมีอิทธิพลต่อความคิดและทัศนคติของเราด้วย เราจะคิดตามเขามีทัศนคติเหมือนเขา ซึ่งบอกได้เลยว่าไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ต้องประสบความสำเร็จ หรือพยายามที่จะประสบความสำเร็จมากแค่ไหน ถ้าเราคบกับคนที่ชี้นำความคิดหรือวิธีคิดที่ไม่ถูกต้อง ให้แก่เรา เราก็ย่อมเลือกแต่สิ่งที่นำไปสู่ความล้มเหลว ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังไม่ใช่แค่คนที่เราคบอย่างเดียว ยังรวมไปถึงคนที่ให้คำแนะนำกับเราด้วย ถ้าสิ่งที่เรารับฟังเชื่อและทำตาม คือสิ่งที่นำไปสู่ความล้มเหลว ย่อมไม่ใช่ความผิดของคนที่แนะนำ แต่ความผิดของเราเองที่เราไม่ไตร่ตรองให้ดีก่อน หรือความเชื่อที่ส่งต่อกันมา ความเชื่อผิดๆจากรุ่นสู่รุ่น เช่น พ่อแม่หรือแม่ทำแซนด์วิชก็จะ เอาขอบออก ลูกสาวก็ ทำตาม เวลาทำแซนด์วิชก็เอาขอบออก สามีถามว่า เธอทำไมเวลาเธอทำแซนด์วิชทำไมจะต้องเอาขอบขนมปังออก ภรรยาตอบว่าไม่รู้ให้ไปถามแม่ พอไปถามแม่ แม่บอกไม่รู้ เพราะว่ายายทำแบบนี้ให้เห็น เขาก็ไปถามยาย ปรากฏว่ายายบอกว่า ตอนนั้นยายมีเงินทุนน้อยเลยได้เครื่องปิ้งขนมปังเล็กมา ขนมปังชิ้นใหญ่ก็ต้องเอาหั่นเอากรอบออกทุกครั้งไป นี่คือเหตุผลที่ยายเล่าให้ฟัง ดังนั้นถ้าเปรียบเทียบกับ เรา สิ่งที่เขาบอกต่อๆกันมาต่อๆมาเชื่อต่อๆมาที่จริงแล้วต้นตอมันไม่มีอะไรเลย มันไม่ใช่ว่าจะต้องหั่นขอบขนมปังทุกครั้งไป ถ้าเปรียบเทียบกับวิธีคิดวิธีทำที่เราทำกันต่อๆกันมา บางครั้งก็เชื่อแบบงมงาย เชื่อแบบที่ไม่รู้เหนือรู้ใต้ ดังนั้นให้เราเป็นคนที่วิเคราะห์และ คุณต้องเลือกคบคน อย่างเช่น มงคลชีวิตบอกว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ดังนั้นคนที่ชี้นำทางความคิดไม่ว่าจะเป็นทั้งทางบวกและทางลบ ถ้าเราอยู่ใกล้เราก็จะชิน เราก็จะติดนิสัยนั้นๆมา เขาถึงได้บอกว่าให้เลือกคบเพื่อน ให้คบเพื่อนแต่เพื่อนที่มีความคิดดีๆ ประพฤติดี ทำดี สำหรับวันนี้อาจารย์นันท์โค้ชมาสเตอร์ NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ